น้องตาวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้น้องตาวมาเที่ยวไหนคะ
ระยอง
ระยองตอนนี้น้องตาวอยู่อะไรคะสนามอะไรนะตลาดนัดเครื่องบินโอ้ยเครื่องบินใหญ่มาก มีบันไดด้วยล่ะคะ ไปถ่ายรูปกันไปเดินไปทางนี้แล้วเร็วเร็วเร็ว
หูยใหญ่
ลำใหญ่มาก โอ้ ใหญ่มากเลย ถ่ายรูปกันป๊าป๊า ถ่ายรูปแล้วยืนถ่ายรูปกัน เราอยู่ตลาดนัดเครื่องบินนะคะที่ระยองนะ อ่ะ เลือกก่อนน้องตาวกินอะไรไอติมหรอ แป๊บนึงนะครับ
โอ้ยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ากินเลอะเทอะ กินเลอะเทอะหมดแล้ว ปากเลอะเทอะหมดแล้วลูก
<laughs>
เนี่ยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ากินเลอะเทอะ
อะไรนะ
อย่ากินเลอะเทอะ
อยากกินแล้วเธอ
อืม
น้องตากินแล้วเธอเปล่า
เอาไปบากตัวเองทำไมเรา
เราแวะอีกที่หนึ่งแล้วเราแวะป้าบุญคาเฟ่ ไปเดิน น้องตามาดูปลาคาร์ฟใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไป แม่สั่งอาหารปลาให้ไปแล้ว สวัสดียัง ทุกคนบ้านยาเซฮายค่ะ เจอหนึ่งบ้านนะคะ ไปค่ะ ไปแล้วเข้ามาแล้ว
ตาว น้องตาว สนุกไหมคะ
เราม แวะเติมพลังกันที่สมหวังไก่ย่างใช่ไหมคะ ทำไมอ่ะ
ก็ไม่เห็นชื่อร้าน
อ๋อ
งบกินไก่
อ๋อเดินขบวนกันเหรอคะไปทานข้าวกันเหรอคะ เดินขบวนไปทานข้าวกันเหรอคะ
การ์ดสีเหลืองเหรอการ์ดเต็ม การ์ดความจำเต็ม
โอ้โหนอนสบายเลยนะคะ จ๋า จ๋านอนสบายเลยนะคะ อิ่มยังคะ เดี๋ยวไปดูต้นทุเรียนกันเนาะโอเคไหม ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะสวนลุงทองใบเดี๋ยวน้องตาวจะนั่งรถรางใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะค่านั่งรถรางคนละ50 บาท เดี๋ยวเรานั่งรถรางกันเนาะ ไปดูชมทุเรียนก่อน เด็กๆตามมาค่ะขึ้นรถรางนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เด็กเด็กๆขึ้นค่ะโอ้นี่มี ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ไป
บ้าบอ
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะ
ขึ้นเลยค่ะ
น้องตาวนั่งแถวนึงป่ะ นั่งแถวน้ำ นั่งกับป้านุ่นน้องตาวนั่งกับป้านุ่นป่ะ
นั่งกับป้าไหม
เป็นนู่นเป็น
เออ
มาเร็วป่วยเลย
แล้วนู่นเป็นหวัดป่า
เป็น
จอยนั่ง
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปกัน ไปขึ้นน้องตาวขึ้นเร็ว เฮ้ยบ้านเราคันหนึ่งเลยเหรอ <laughs> เหมาเหรอ อ่ะทุกคนเสนอหน้าหน่อย อ่ะป๊าป๊า
ถึงก่อนชนะนู่นไม่หายไปเลย
กระเทืองกระเทือง
แม่เมซอนเลยจ้า
ปานุ่นปานุ่นอ่ะทุกคนถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย หนึ่งเตะ หนึ่งสองสามเก็บป้อง เสนอหน้าหน่อยเด็กนัดเทือง เสนอหน้าหน่อยเสนอหน้าหน่อยเย่หน่อยเย่
แม่มานั่งกันก็ได้เนี่ย นี่ไง
อันตราย
ไอ้นู่นมันบอกว่านิ่มๆพร้อมทาน
ทุกคนโบกไม้โบกมือหน่อยค่ะป้านุ่นโบกไม้โบกมือหน่อยเห็นป่ะ โบกไม้ เอาปะ น้องตาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย โอ้ Let's go ไหนดูต้นทุเรียนสิ
ตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสนุกจังเลย เฮ้ยบ้านเราเต็มยาง
เออ
เลยเนี่ย
ทั้งคันเลย
ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดระยองสวนลุงทองใบด้วยนะครับ ซึ่งในที่ที่เราพาไปชมนี้นะครับ มีทั้งหมด 40 ไร่นะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ลุงทองใบท่านได้ปลูกไว้ทั้งหมดนะครับ 40 ไร่ที่เราพาไปชมนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนั้นมีอีกนะครับ แต่ว่าเป็นแปลงแรกเฉยๆที่เราพาไปชมนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นลุงทองใบท่านก็ได้ปลูกเป็นสวนยางพาราเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ท่านได้เริ่มที่จะคิดปลูกทุเรียนมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับจนมาเป็น 40 ไร่นี้ครับ ซึ่งทางฝั่งด้านขวามือต้นนี้นะครับจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับ ซึ่งลักษณะของลูกทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับ ก็คือส่วนต้นลูกก็จะเป็นมนๆกลมๆนะครับหนามจะห่างๆหน่อยครับ
นี่ฟังนี่ แม่นี่
เห็นลูกเขาได้น้อยหน่อยครับชะนีเพราะว่าเขาซุกก่อนหมอนทองเป็นเดือนๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่ดูใบ
ทุเรียนซ้ายมือนี่
ไม่ใหญ่เราไปมังคุดเขาเลยไหม
ซึ่งทางฝั่งด้านซ้ายมือครับเป็นเขียวๆมันๆเข้มๆมันก็ต้นลองกองนะ
โอ้ ป้าตักอยู่ มีอะไรกินนะป้า
ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
<laughs>
รอชิมนะคะ เผ็ด ตามกินไหมลูก
ไม่กินไม่กิน
เผ็ดไหม ดมได้หอมไหม ดมได้หอมไหม
กินเลยป้ากินเลย
ทำไมอ่ะ
อร่อยไหม
อะไรว่าข้าวเหนียวทุเรียนนะ อันนั้นอร่อยไหม
อ่ะป้ามา ไม่กินหรอก หนูไม่กิน ถุงอยู่ข้างรถนะถุงขยะอยู่ข้างรถนะ
ท่านใดที่รับประทานเสร็จแล้วนะครับ มีถุงขยะทางด้านซ้ายมือข้างๆที่นั่งนะครับ
แม่ไม่เอา
ฮะ
ทิ้งได้เลยนะครับ
ซ้ายมือ ซ้ายมือข้างไหนซ้ายวะ
ไปกินไหมอร่อยนะ
เอาเลยลูกมา
ซึ่งทุเรียนที่เราเห็นทางฝั่งด้านซ้ายด้านขวามือนะครับ ต้นใหญ่ๆกิ่งก้านใหญ่ๆนะครับ เป็นทุเรียนอายุ 30-40 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตนะครับว่าต้นก็จะไม่สูงมากนะเพราะว่าเราทำการตัดยอดเขานะครับ
อร่อยไหมเนี่ย อุ้ยอันนี้กลิ่นทุเรียนแรงมากอ่ะ
ก็มันโดนข้าวเหนียวทุเรียน
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดยอดเนี่ยเราก็จะ
กระเทืองกลิ่นทุเรียนแรงมากเลยอ่ะ ลองชิมเลย
ทำให้ดูแลยากต้นเขาดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ แล้วก็เวลาในการตัดเวลาในการรับด้านแรกเดี๋ยวไอติมก็จะตกอดกินได้นะครับเป็นเบาๆนะครับ
อร่อย
นะเทือง
ช้อนอ่ะ
กิน
ช้อนไม่มีอ่ะลูกไม่มีช้อนเหรอลูก
ไม่มี ป๊าป๊าเป็นไงไอติม ป๊าป๊าเป็นไง
ทุเรียน
ทุเรียน <laughs> เป็นไงไม่ใหญ่
ทุเรียน
ทุเรียน เป็นไงป้า
กินไปนึกว่าแบบว่าจินตนาการไว้ว่าไอติมกะทิพอกินเข้าไปทุเรียน
ทุเรียน <laughs> ทุเรียนแช่แข็ง สนุกไหมคะคุณตาสนุกไหม สนุกไหม แม่ไม่เอานะ ไม่กล้ากินป้ากินยัง
ซึ่งตรงส่วนด้านในนี้นะครับก็เป็นส่วนที่เราเปิดไว้ให้รับประทานบุฟเฟ่ต์นะครับซึ่งผลไม้ในบุฟเฟ่ต์เนี่ยมีหลากหลายชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับแล้วก็มีเป็นมังคุดเงาะสละลองกองนะครับแล้วก็เป็น
อืม แรง
มังคุดนะครับวิธีในการเก็บของเราเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตะกร้อนะครับในการเก็บทีละลูกนะครับเพื่อกันไม่ให้เปลือกกระช้ำก็เสียได้นะครับเพราะว่ามังคุดนะครับเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างที่จะเปลือกเปราะบางนะครับถ้าเกิดว่าเปลือกกระช้ำก็เสียนะก็ทำให้เนื้อด้านในเขาไม่อร่อยนะครับเพราะเนื้อด้านในก็จะมีแต่
เสร็จแล้ว ทัวร์ดูทุเรียนจบแล้ว น้องตาวมาซื้อทุเรียนถึงสวนเลยเหรอคะ
แม่เมื่อกี้หนูจับมัน
หนูจับทำไม ฮะ
เพราะมันทิ่ม
ใช่มันจิ้มเจ็บนะ อ๋อ
ไม่เอาพี่จ๋า
ยายปองอย่าเหมานะยายปอง
นะปองซื้อหมอนแล้วนุ่นซื้อผ้าห่มเอาละกัน
ยายปองอย่าเหมาทุเรียนนะ
แค่ 4 ลูกเองยัง
โต้
โอเคโอเคโอเค
ไม่พอ จะลองนี่จะก้านยาวด้วย
โอเค โอ้ยเม็ดตายน่ากินมากเลย
จะลองก้านยาวอยู่นะคะ
ดูยังไงเว็บไซต์
เออถ้าไปนนท์ลูกนี้หมื่นนะ
ป้าขอเลย
เอาอยากรู้
นี่เป็นอย่างนี้อ่ะแบะมานี่เม็ดตายนี่โอ้
อ้าวเม็ดตาย
นี่ตายซะแล้วโอ้โ
อ้า
ตายอ่ะแม่ตายทำ
ห
วจองวัด
ไงอ่ะชาปนกิจปะ
อ่ะ
ไม่เอา
อ่ะยายนุ่นป้านุ่นนะ อร่อยไหม
คุ้มเหรอ
เอาป้านุ่นเอาเม็ดทำไมล่ะคนละครึ่ง
เฮ้ยได้พ่อบอกอร่อยแสดงว่าอร่อยจริง
อ่ะ
นี่จะให้ใหม่ชิมให้ใหม่ชิม
ไม่
ถ้าเขาไม่อร่อยเขาจะพูดแล้วไม่อร่อย
อืม พี่เอไม่เอายายตุ๋ยอาชิมแบ่งกันแบ่ง
นั่นไงพยักหน้างับงับไง
แต่
อืม
หวานกรอบใช่ไหมหวาน
อืม เป็นไงป้า
ของดี
ของดี
หวาน
ป้าเดี๋ยวดูอย่างนี้ให้มาอีกนะ5 ลูกวันนี้จ่าย ลุงบอกไม่ต้องกลับอยู่นี่อยู่ป่ะ
มาเรียนเดดาคอนแวน
<laughs>
ทุกคนอันนี้คุณลุงทองใบตัวจริง
ลุงใบ
นี่คุณลุงทองใบตัวจริง
<laughs> เสียงจริง
ไปยังเนี่ยไป
<laughs> ง่วงนอนแล้วไปแล้วค่ะอนุบาล2แล้วค่ะ
อยากทานบุฟเฟ่ทุเรียนมาทานที่สวนลุงทองใบ
<laughs> สวนลุงทองใบ เราถึงที่พักแล้วที่พักใหญ่มากชื่อภูผาแสงจันทร์บีชวิลล่า2ภูผาแสงจันทร์บีชนะ กว้างมากมีโดมด้วยนะคะ แล้วนี่ชื่อที่พักนะคะ ชื่อที่พักแล้วก็ เบอร์โทร ในนี้จะมีทั้งหมด6ห้องนะคะที่พักสะอาดใหม่แล้วก็กว้างอ่ะมาดูสระว่ายน้ำก่อน นี่สระว่ายน้ำนะจ๊ะอุ้ยจะตกสระว่ายน้ำ มีหลังคาเล่นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ โอ้โหลุงตั้มสบายไหมคะลุงตั้มหายแอบมันงีบนี่เองอ่ะไปดูห้องกัน เข้ามาก็จะมี โต๊ะอย่างนี้ให้นะคะโซฟาให้ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ที่แช่น้ำแข็งเนาะ แล้วก็ มีห้องครัวอ่ะไปดูห้องครัวก่อน ดูห้องครัวก่อน ห้องครัวก็จะมีอุปกรณ์ให้ ช้อนโอ๊กตาก มีกะละมัง หม้อหุงข้าว ดูนะคะไมโครเวฟเนาะกาน้ำมีด แก๊สนะจ๊ะแล้วก็มีอ่างให้นะคะ อ่ะแล้วที่ปลาบปลื้มมากน้องตาวไปพาไปดูห้องกัน
หนูจะไปทะเล
โอเคโอเคงั้นแม่พาไป เข้ามาก็จะมีโต๊ะนั่งอ่ะมีโต๊ะพูลให้เล่น มีคาราโอเกะนะจ๊ะ ห้องใหม่นะแต่เอโอเคไหม โอเค อันนี้ห้อง นี้ก็จะมี นอนได้ทั้งหมด6คนนะคะ อ่ะมาดูห้องน้ำโอ้ฟ้าบโหห้องน้ำแยกให้ด้วยมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีชักโครกเนอะอ่ะมาดูอีกห้องนึงไปเร็วๆเพราะมีหลายห้องมาก มีหลายห้องมาก โอเคไหมยี่หนึ่ง ต่อมาอ่ะเมื่อกี้ ห้องนอนที่6อันนี้ห้องนอนที่5ก็ คล้ายๆกันเนาะมีให้ทั้งหมด นอนได้6คนนะมี3เตียง และนี่ก็คือห้องน้ำ มีตู้ มีห้องน้ำแต่เหมือนห้องนี้จะไม่ได้แยก ห้องอาบน้ำไว้ให้นะคะ อ่ะ ไปดูต่อ เดียวเรียวแม่รีวิวน้องตาวงองแง อ่ะ ต่อมา รีวิวห้องค่ะสนุกไหมคะ มาอันนี้ก็ห้องนอนที่3ใช่ป่ะห้องนอนที่2ก็จะนอนได้2คนนะคะ มีคนอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม จ๊ะเอ๋ รีวิวค่ะนี่แม่เองมีตู้ให้นะคะ มีชักโครกนะแล้วก็ ที่อาบน้ำ ที่พักใหม่กว่าในรูปนะป้าเนาะรูปใหม่ ค่ะ ต่อมาจะมีแอบอยู่ในนี้2ห้อง มีแอบอยู่ในนี้2ห้อง ป๊าบป๊าบป๊าบ ห้องนอนที่3มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะรีวิวห้องค่ะ นี่ห้องที่3นะคะนอนได้2คนนะคะ ห้องน้ำบางห้องก็แยกบางห้องก็ไม่แยกนะคะ มีชักโครกอันนี้ห้องนี้แยกให้เนอะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องเลย ไปแล้วห้องนอนที่4ห้องนอนที่4นะคะก็นอนได้2คน เนาะ เหมือนกันห้องนี้ ก็ไม่ได้แยกห้องน้ำให้เนาะบางห้องก็แยกบางห้องก็ ไม่แยกให้นะคะก็โอเคแต่ก็ ใหม่อยู่ตามไปทะเลแล้ว นี่มีที่แต่งหน้าให้ด้วยฟ้าบดีเลยดีเลยอยู่กับ ใกล้หาดแสงจันทร์ระยองนะ จริงๆมีห้องด้านหน้าอีกห้องนึง โอ้สนุกกันใหญ่ห้องข้างหน้าอีกห้องนึงพาไปดูเป็นห้องที่6นะ วันนี้มา17คนก็นอนสบายๆนอนสบายๆนี่ มาดูห้องที่6ก็นอนได้2คนนะคะ ห้องนี้ก็กว้าง โอเค ครบทั้ง6ห้องเนอะก็ที่พักใหม่สะอาดกว้าง เป็นโดมแบบนี้ ก็จอดรถได้4คัน อันนี้ถังน้ำแข็งเหรอ
รถเรามาสีสีเลย
โอเค
เหลืองดำขาวแดง
โอมาแล้ว โอ้โห
เงียบไงนางเงียบ
โอ้โห โอ้โห โอ้ไปไหนกันคะ จะไปไหนกันเล่นน้ำสาดเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่เขาจะมาเติมน้ำนะเล่นได้เล่นได้ตอนนี้เล่นได้
ไปเอาหูชีพให้
โอเคโอเคโอ้โหหนูจะเล่นน้ำเหรอคะ
เล่นน้ำทะเลหรือเล่นน้ำสระคะ
เก็บทุเรียนไว้กินสักสิ่ง
เล่นน้ำสระ
เนี่ย
คะประเดิมชอบไหมโอ้
ทำตัวให้คุ้นเคยก่อน ทำตัวให้คุ้นเคย
เออ
เย็นมากเลยแม่เย็นมาก
เย็นมากเลยเหรอมันอยู่ในร่มด้วยเนอะ แล้วหนูจะไม่สบายหรือเปล่าลูกหืม เออ โอ้โห หนาวไหม
อะ นี่เท้าเอว
ร้อย โอ้โหสนุกสนุก <laughs> โอ้โหทรงตัวเก่งแล้วอ่ะ <laughs>
เราไปกินละเด็กนะ รอป๊าป๊าด้วย
รู้ว่าดิโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โกทำอะไรกันน่ะฮะ นวาทำอะไรอ่ะ โอ้ ไม่หนาวเหรอลูก
ไม่หนาวอุ่น
ฮะ
เราไปเล่นสระว่ายน้ำแล้วแม่
ทำไปเล่นสระว่ายน้ำอีกแล้ว
ใช่
โอ้ โอ้โหเล่นใจค่ะโหมาเก็บบรรยากาศไม่ทันซะแล้ว
มานานทำเพื่ออะไรก็
อ่ะไป
ทั้งคู่เลยเดี๋ยวไปล้างน้ำ
อ่ะเรามาซื้อของสดกันนะจ๊ะ หมึกสาย180เฮ้ยอันนี้280ที่ได้นะเนี่ยหนึ่งตัวเบลอเลย เอานี้ก็ได้นะเจียวเนี่ยเอาไปต้ม
อันนั้นอะไรวะน่าจอยอ่ะ วุ้นๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรแมงกะพรุนเหรอ
เฮ้ยอันนี้300ตัวเบลอเลย
เอาไปโล เอาไปโล
เอาอันนั้นโลนึงครับ เออ ไอ้ปองเลือกมา อ๋อพี่เขาบ้างให้อย่างนี้
เอาขี้ออกให้ได้ใช่เอาขี้ออก
ถ้ามันมีไข่พี่หงายท้องย่างก่อนนะ
มีไข่ด้วยเหรอ
แล้วไข่มันหล่นใส่ไข่
อ๋อไข่มันจะไปกันไฟหมด
ใช่มันยังไม่สุกไงพี่ต้องย่างทางนี้สุกก่อน ข้างล่าง
หนึ่งเอาไปอีกชุดหนึ่งก็ได้
นี่จาก3 โลได้ยัง ยังค่ะเต็มได้เลย
มีหอยที่สด
สดค่ะแกะใหม่ๆเลยค่ะ
เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกชุดหนึ่ง
ถ้าพี่กลัว
3 ชุดเลยเหรอ
แต่ว่า
อ๋อไปกี่ชุดแล้วอ่ะ
เดียว
เอาไปอีกชุดหนึ่ง เล่นน้ำทะเลเล่นสระเหนื่อยเติมพลังใช่ไหมคะ
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตก่อน อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อ้ำ ง่ำโอ้โห
ไม่บอกนะเอาอันนี้ขึ้นไป
โอ้ ทำแบบนี้เหรอโอ้ทำขึ้นไปแบบนี้เหรอ แล้วทำ
ดูหน่อยก็ดูหน่อย
ได้ได้ได้
มันมีลมจากไหน
มันลมข้างนอก
เป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
เออพี่เอเป็นสไปเดอร์แมน
อันเดียวก็พออันเดียวก็พอรีบเป่าเลย
หลานกูก็น้ำลายยืดแล้วจะเป่าเทียนแล้ว
อ่ะพวกเราพร้อมกันจ้า Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ไม่มา เอออ่ะอ่ะ เออ เออ เออ
ไม่ช่วยพี่ด้วย
เออ
หลานก็จะเป่า
เออ ลมพัดลมทะเล เออไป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 ในไปในไปไปในไปใน
ไปเป่าข้างในกัน
ไป
จุดเองเป่าเอง
เรียนเชิญทุกคนแป๊บหนึ่งค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เอามาเลย มาดูมาดิมาดิ โอ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ค่ะเอาตัวเอมาเอมา
เอาด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เฮ้ย อ้าวเป่าเลย เป่าเลยค่ะ โอ้ โอ้อันนี้ด้วยค่ะ โอ้ย Good morning ค่ะ จะไปไหนแต่เช้าคะนี่ตี 5:30ค่ะ ไปไหนคะ จะไปไหนคะ ฮะ
ไปดูทะเลค่ะ
ดูทะเลเหรอคะ โอ้
ไปพาคุณผู้ชมไปดูทะเล
ค่ะค่ะ
ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
สนุกไหมคะ น้องตาสนุกไหมคะ
แม่นี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไร หอย
หอยอะไรตาบอกแม่ไป
หอยอะไรคะ หอยอะไรคะ หอยเปียก โอ้ย หอยเปียก
<laughs> เอ้าก็มันอยู่ในน้ำมันก็เปียกดิปลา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 ทุกคนปลา
ปลานายปลาตายแล้ว
ปลาตุย โอ้ยแม่ดูนี่โอ้ หอยเพียงเพียงใช่ไหมเพียงเขาเรียกเพียง
ไม่รู้เหมือนกัน
มีไปจับ
ตอนนี้เรามาเดินแหลมเจร
ลองนี่ลูกลองทำนี่อีกมือนึงกดิอีกมือนึงหมุน
ญน้องตาวได้ของเล่นแล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นเลย
ต้องชูขึ้นลูก
โอ้มาถึงได้ของเล่นเลยอ่ะ
หยุดบนกันลูกหยุดบนกัน
โอ้ถึงได้ของเล่นเลย
โอ
เดี๋ยวให้สูงมาก
้
โอ้ว่าวนกแก้ว
ลูกเดี๋ยว ติดกับต้นไม้นะลูก
<laughs> ชอบเปล่า ชอบไหม
อะไรจะหมุนกลับกดตรงนี้แล้วหมุนกลับหมุน
อ่ะเรามาเดินกันที่แหลมเจริญ
อุ้ยน่ารัก
บรรยากาศ
นกแก้วบินเลย
ดีมาก
ที่ไป
โอ้โห จุงนกอ่ะ จุงนก เออ
โอ้เต่าเลี้ยงนกแก้ว
เอ๊ะแม่ลืมเอาโกโปรมา
ไม่เป็นไร
โอ้โห
โอ้ย ไอ้หนึ่งดูนี่ไอ้หนึ่ง
ยายหนึ่งซื้อให้
สวยมากเลย
ยายหนึ่งซื้อให้ค่ะ
ไปเดินไป
โอ้โห สูงมาก สูงมากเลย
ด้วย
อ่ะเดินมาเดินมาเร็ว อ่ะไปเดินเล่นกัน
สนุกมากเลยเหรอ ทรายเข้ารองเท้านะคะ จะไปกินทุเรียนชะนีดีกว่า
พี่หนึ่งจะไปกินเลยนะ
ทุเรียนชะน
กินทุเรียนี ชะนี